สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันที่ 14 เมษายนนะครับ13หรือ 14ครับช่วงสงกรานต์วันนี้ก็เลย เช้ามานะครับมาแยกหน่อ ขาเหลือง นะครับ เปิดว่า เพาะไว้ใน กระถางนี้นะครับในบ่อนี้ก็เลย จะเอามา แยกนะครับ ขยายพันธุ์ นะครับ แต่ก่อนจะขยายพันธุ์ ผมจะหว่านปลาก่อนนะครับ ท่านใดที่ต้องการปลานิลนะครับ ก็ แชทมาได้เลยนะครับในพื้นที่บ้านน้ำพุนกงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกียร์สอง มาดิไปไหน เร็ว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  เดี๋ยวให้คุณสองเขาเป็นคนหวานนะครับ ปลาสระโน้นนะครับ
ลงไปหวานด้วยนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเคี้ยวดูก่อนแง่นึงไปหวาน
มาหอมมา
ว่าจะติดเยอะไหม
ลงไปเอานะหอมมาตรงนี้ลูกมา
เอาไม่ลองเคี้ยวดูก่อน
เขียวไหม
เคี้ยวก่อนเลย
เขียวเลย
ให้อาหาร ให้มุมนี้เดี๋ยว
ไกลๆหน่อยหนู
ไอ้นี่ก็ ให้อาหารตรงนี้ให้มันรวม
โยนไปเลยเร็ว
ให้มันมารวมกัน
เอ้ยเกือบ จะล่อทั้งกากแล้ว
ตรงนู้นให้พี่สองหวานตรงนู้น
เป็นงานเราเลย
เอาแล้วนะ
เดี๋ยวมันยังไม่รวมเลย ให้มันมารวมเยอะๆก่อน
มันจะเรียกเพื่อน
มันจะเรียกเพื่อนมาเอาให้ลูกตรงนี้
อ๋อไปเรียกเพื่อนนะ
เนี่ยเดินไปโยนใกล้พี่สองหน่อยพี่สองจะได้หวานได้
อ่ะสองอ่ะดู
เข้าไป
ตรงนั้นติดโอ้
แค่
นี่เลย
นี้กินไปหมดแล้ว
เดี๋ยวคุณซื้อไม่
ใครลง
ขานั้นเองยังไม่ได้นั้นขามันดีมากที่มันม้วนกันไป
แน่นะ
เลยติดตรงนั้นดูเลย
เอาถอดเสื้อเลย
เอาลงมา สลาวมา
เองที่เจ้าเองจอกเตะ ไอ้ไม่ถอดเสื้อหรอ
บอกว่าน้ำเป็นมาดิ ว่าน้ำเป็นไง
เฮ้ย
เดี๋ยว
มันไม่มาแล้วหนูหวานไปตรงนี้
หาลูกกระตายไม่เจอ
ติดไปนะ
เออมาติด ปลาเลี้ยงเนี่ย
ติดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแน่เลย
เฮ้ยมาอย่างนั้นมันก็หลุดหมดดิ
สระแบบนี้
เออ
เดี๋ยวหนูเรียกปลามาก่อน
เอารถมาใกล้ๆหน่อยดิหรือว่า
เข็นรถมา
เดินไปใกล้ๆรถ
รวบมาเลยสองรวบขาให้มันเข้ากันงั้นมันกำลังมันเยอะมันก็หลุดหมดอ่ะ
เดินไปตรงนู้น
รวบขาให้มันเข้ากันก่อน
อะไรเงี้ยแหละ
มาตรงนั้นเลย
ไอ้สองถือไป
รวบขารวบขางั้นขามันก็เปิดสิ
ตกเป็นไหม
พอแล้วพอหอม
โอ้มา
ดูหอมดู
โอ้หลุดแล้วสอง
เร็ว
สามตัว
ไปตรงโน้นเลย ให้มันลงแกะทุบลงน้ำเลย
ว่ายน้ำนี่ได้ไหมเนี่ย
ก็ใครไปว่าอะไรกันล่ะกูว่าปลาตื้นไม่ได้ปลาหรอก
มันได้รุ่นดีแต่ มันเล็กมันก็เล็กไม่ไกลกัน
เออขึ้นมาก่อนหวานปลาก่อน
ว้ายมองไม่ได้
อันนี้ไอ้รุ่นเล็กรุ่นลูกมันแต่ว่ารุ่นเดียวกันแล้วมันไม่โต
รุ่นเล็กไม่เอา
รุ่นเล็กโยนคืน
เอาแต่รุ่นใหญ่
ไม่ถามว่า
เอาให้มันเสมอเสมอกัน
มันเป็นลูกมันหรือว่า
เอาทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
เป็นรุ่นเดียวกัน